ตัดกีฬาขี่ม้าออกจากชีวิตไม่ได้ด้วยถูกไหม
ทำไมต้องซออีกแล้ว ทำไมซออีกแล้ว ทำไมต้องเป็นซอที่ติดทีมชาติอีกแล้ว หรือ
ก็มันเป็นได้ทั้งหมดเพราะว่าเสียงซอมีต้นทุนที่ดี ล้มลงไปก็ไม่เจ็บมีฟูกรองรับมันจริงไหม
เหนือกว่าความสุข หรือว่าเหนือกว่าความคาดหวังของตัวเองอะมันคืออะไร มันคือความสุขที่แท้จริงที่เรารักในกีฬานี้แล้วเราทำมันแบบมีความสุขที่สุดในชีวิตเหมือนกัน
เสียงซอวันนี้เรามาคุยกันหน่อยหลายคนอาจจะติดกับชื่อเสียงซอที่ว่าเสียงซอเป็นนักกีฬาขี่ม้าแต่นอกเหนือจากการขี่ม้าแล้วเนี่ยทุกวันนี้บทบาทหน้าที่เปลี่ยนไปยังไงจากสมัยเด็กๆติดทีมชาติไปแข่งซีเกมตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ ก็จริงๆเอ่อหลักๆตอนนี้ก็ยังขี่ม้าอยู่ แล้วก็เพิ่มเติมนอกเหนือจากขี่เอง เป็นนักกีฬาก็หันมาเป็นผู้ฝึกสอนมากยิ่งขึ้น ก็มาสอนน้องๆ แล้วก็จริงๆใช้คำว่าเอาประสบการณ์ที่ตัวเองเคยผ่านมามาสอนน้องๆ รุ่นรุ่นใหม่ที่ที่กำลังก้าวขึ้นมา แล้วก็เอ่ออยากจะเป็นนักกีฬา แล้วก็เอ่อมีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป ก็สนุกมากยิ่งขึ้นกับการสอนจากที่ตอนเด็กๆ หรือว่าที่ผ่านมาก็หลีกเลี่ยงการสอนมาคิดว่าเป็นระยะเวลานานหลายปีเหมือนกันค่ะ ก็เน้นแต่ขี่ม้าอย่างเดียวแทบจะไม่ได้สอนใครเลยทุกวันนี้ก็มาสอนมากยิ่งขึ้นนิดหนึ่งค่ะ
ทำไมถึงหลีกเลี่ยงการสอน อยากรู้คำนี้ไม่ไม่ไม่ชอบสอนคนอื่น
คือ คือซอไม่ได้ถูกปลูกฝังมาเป็นแบบโค้ชอาชีพ หรือว่าผู้ฝึกสอนอาชีพว่าต้องแบบเรียนมาเป็นขั้นเป็นตอนยังไง คือทุกๆอย่างที่เป็นซอในวันนี้มันเกิดมาจากการที่เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หรือเก็บเกี่ยววิชาความรู้จากโค้ชหลายๆท่าน ไม่ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่เราเคยไปประสบมาหรือว่าไปสัมผัสมา แล้วก็นำข้อผิดพลาดข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างมารวมกัน แล้วหล่อหลอมให้มันเป็นตัวซอในวันนี้ แล้วก็สิ่งที่ซอถ่ายทอดออกไป ซอเลยใช้พวก feeling ความรู้สึกเป็นหลัก แล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองอยากจะสอนน้องๆ หรือแนะนำว่าถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนี้เราจะคิดแบบนี้ แต่ว่าเขาอยากจะทำยังไงให้เขาได้มีพื้นที่ในการตัดสินใจ แล้วก็มีความสุขกับกีฬาที่เขาเล่นอยู่ณปัจจุบัน
อืมแต่กีฬาขี่ม้าเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะต้องควบคุมมีความเข้าใจกับม้าเราด้วยมันไม่เหมือนฟุตบอลที่แบบว่าเราเตะฟุตบอลไปเรื่อยๆเรามีเป้าหมายพามันไปที่ประตู
คือซอว่าความพิเศษของกีฬาขี่ม้าค่ะมันอยู่ที่ว่าเราเล่นกีฬากับสิ่งมีชีวิตอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสัตว์คือม้าที่เราไม่สามารถพูดคุยโต้ตอบกับเขาได้ สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวเลยคือเราต้องทำยังไงให้เราสื่อสารและเข้าใจเขาได้มากที่สุด มันก็คือเกิดจากการเราใช้เวลาร่วมกับเขาสังเกต เราจะเข้าใจเขาได้มากน้อยขนาดไหน เราอยู่ด้วยกัน เราฝึกซ้อมด้วยกัน เราต้องทำให้สองหัวใจทั้งม้าและคนนะคะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ อันนี้คือข้อยาก กีฬาอื่นๆ ถามว่ายากไหมซอว่าแต่ละกีฬามีความพิเศษของแต่ละชนิดกีฬา แต่ว่าขี่ม้าค่ะ บางทีเรา happy แต่เขาไม่ happy
เออเออ
มันก็คือ คือม้าไม่ใช่อุปกรณ์ของนักกีฬา แต่ว่าม้าคือเพื่อนร่วมทาง คือคู่หู คือ partner คือทุกอย่างที่จะทำให้กีฬาเนี้ยสวยงามสมบูรณ์แบบที่สุด คือถ้ามีแค่ม้าและไม่มีนักกีฬาขี่ม้าก็ไม่ได้ มันต้องสองรวมเป็นหนึ่งอะค่ะ
ม้าที่เสียงซอเขาเรียกว่าเป็น partner เป็นคู่หูอยู่ในตอนนี้ยังคือยังเป็นตัวเดิมมาตลอดไหมคะหรือยังไง
คือในแต่ละช่วงอายุของเราอะค่ะ เราอาจจะเอ่อต้องมีม้าตัวใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้าง หรือว่าแต่ละตัวก็เข้ามาในจังหวะโอกาสที่ไม่เหมือนกัน บางคนเขาเหมือนเป็นครูที่มาสอนเราให้ก้าวกระเถิบขึ้นมาจากตอนเราเด็กๆก็ก็ต้องกระเถิบขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งก็ต้องมีม้าที่เขาคอยสอนเราอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ทุกวันนี้มีอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยห้าตัว แต่ก็ทุกๆตัวเนี่ยก็คือมีเรื่องราวที่น่าจดจำ แล้วก็ทุกๆตัวคือ ครูคนหนึ่งของซอที่ทำให้ซอแบบประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ซอไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ตัวซอคนเดียวเลย จริงๆมันคือทั้งองค์ประกอบโดยรวมหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องม้าแต่ละตัวที่เข้ามาก็ทำให้ซอมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นในวันข้างหน้าของซอเหมือนกัน
มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เสียงซอ ตัดกีฬาขี่ม้าออกจากชีวิตไม่ได้ด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ มันคือความผูกพัน แล้วก็ คือแต่ละตัวที่ผ่านเข้ามาหรืออยู่ด้วยกันมาคือ เรามีแบบประสบการณ์ที่เราร่วมกันร่วมทางร่วมฝ่าฟันอุปสรรคหรือทุกๆอย่างหรือว่าแม้กระทั่งวันที่เราประสบความสำเร็จด้วยกันวันที่เราร้องไห้ด้วยกันเหนื่อยด้วยกันคือมันก็เลยทำให้ ทุกตัวอยู่ในใจซอตลอดเวลาแล้วก็ โดยเฉพาะคอวิวนี่คือแบบว่าที่สุดแล้วกับแบบชีวิตที่
อืมอืม
นักกีฬายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาคือคือเขาเข้ามาแบบทั้งอย่างที่บอกทั้งเติมเต็มทั้งสอนอะไรหลายอย่างแล้วก็ คอวิวเป็นม้าที่ทำให้แบบรอยยิ้มมันกลับมากับกีฬาขี่ม้าอีกครั้งหนึ่งซอเคยแบบไม่ได้อยากแข่งขนาดนั้นแล้วแค่แบบแค่อยากแค่อยากขี่ม้านะแต่ไม่ได้อยากแข่งแล้วเพราะว่าเหมือน
อ่า
ความคาดหวังหรือว่าความกดดันมันค่อนข้างเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ ก็ผ่านมาประมาณนึงแล้วแต่ว่า วันที่เหมือนเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเรามาเริ่มมีความสุขมากๆแล้วก็ไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้นคือคอวิวยืนอยู่ข้างซอแบบ ตอนนั้นแล้วก็ทำให้แบบเด็กคนเนี้ยแบบมีความสุขมากๆไม่ว่ารอบข้างจะเป็นยังไงความกดดันจะถาโถมเข้ามามากน้อยขนาดไหน คือวันนั้นคือ เป็นคำตอบสุดท้ายเลยว่าแบบนี่คือสิ่งที่ซอรักแล้วก็ซอทำทุกโอกาสที่แบบทุกคนให้มาให้ดีที่สุดแล้วมันตอบ คำถามหลายๆคนว่าทำไมต้องเป็นเสียงซออีกแล้ว
อ่า
ค่ะ
เราก็เลยยังได้เห็นเสียงซออยู่ในวงการกีฬาทุกวันนี้ไม่ไปไหนเพราะว่าคอวิวเลยอะพูดง่ายๆเหมือนจากคนที่เคยหมด passion ไปแล้วแหละว่าไม่อยากจะแข่ง
คือมันก็หมด passion มันแค่ไปช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แบบว่าคนทุกคนคาดหวังในตัวซอเยอะซอก็รู้แต่ว่าคือบางครั้งก็จะแบบทำไมต้องซออีกแล้วทำไมซออีกแล้วทำไมต้องเป็นซอที่ติดทีมชาติอีกแล้วหรือ มันมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นเยอะซอว่าในทุกช่วงอายุของหลายๆนักกีฬาหลายคนก็คงแบบพบเจอกับคำสบประมาทของหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าวันนั้นเราอาจจะเด็กเกินไปที่เราจะรู้หรือเราจะแก้ไข สภาพจิตใจของเราให้มันดีขึ้น แต่ว่าวันหนึ่งที่เราไปค้นพบหรือเรามี partner เรามีเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆ เราจับมือเราแบบไม่ปล่อยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะพาเราไปจนจบได้เนี่ย มันคือทำให้ วันสุดท้ายของ Asian Championship ที่พัทยาที่เป็นเอ่อซอขี่รอบบุคคลในเมตรห้าสิบจดคนเดียวแล้วเป็นนักกีฬาไทยคนเดียวที่เหลือถึงวันสุดท้ายด้วยแล้วออกมาแล้วแบบ ยืนร้องไห้เป็นสิบนาทีเลยเพราะเหมือนแบบ เราข้ามผ่านทุกอุปสรรคที่แบบเคยอยู่ในใจของเรามาแล้วแล้วคืออันนี้คือแบบ ทำให้ทุกคนเห็นว่านี่แหละ เสียงซอแล้วก็นี่แหละทำไมจะเป็นคำตอบว่าเออทำไมวันนี้ต้องเป็นซอที่อยู่ในสนามเนี่ยค่ะ
ท้ายที่สุดก็ปลดล็อกจนได้ความรู้สึกที่หนักหน่วงในใจ
ผ่านมาหลายปีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ผ่านมาหลายปีจนกระทั่งมาถึงวันนี้ จากเสียงซอคนที่ปลดล็อกความหนักอึ้งในใจของตัวเอง
ค่ะ
เป็นนักกีฬาขี่ม้าลงจากหลังม้ามาสู่การเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล
ค่ะ
ทำทีมฟุตบอลมันเป็นมายังไงเล่าให้ฟังเลยคนละโยชน์เลย คนละสายเลย
ค่ะ ได้มาเห็นน้องๆ เอส ที บี Academy ไปเตะฟุตบอลที่บ้าน
อืม ค่ะ
นัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปยืนดูตอนนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่า คืออะไรโปรเจกต์อะไรน้องๆตอนนั้นน่าจะสว่าสิบขวบสิบเอ็ดขวบไม่เกินนี้เพราะตอนนั้นเรามีอยู่สองรุ่น
อ่าอ่า
ก็โห
เจียวจ้าวไปหมด
ชวนคุยพี่ครับพี่ชื่ออะไรครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
แล้วก็ผมชื่อนี้นะครับผมชื่อนี้แล้วก็แบบเป็นสิบคนวิ่งวนเวียนเข้ามาค่ะโดยที่ซอแบบแทบจะจำหน้าใครไม่ได้เลยเพราะพูดชื่อกันเร็วมากแล้วก็หันมาเขาก็ถามอีกคำถามว่าตกลงผมชื่ออะไรซอก็แบบโอ้โหจำชื่อคนไม่เก่งด้วย
อืมอืม อ่าอ่า <laughs> เออ
แล้วก็ไม่เคยคือ พูดตามตรงก็คือซอไม่ได้แบบอยู่ใกล้ชิดกับเด็กในอายุเท่านี้กลัวว่าจะพูดคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ไม่เคยดูแลเด็กจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืมอืม อ่า
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากจนวันหนึ่งก็ทางผู้ใหญ่ก็เออ อยากกลับมาอยากกลับมาทำ เอส ที บี ไหมมีหลายๆโปรเจกต์ที่อยากให้เข้ามาช่วยเหลือดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
อ่ะโอเคอยากลองดูว่า เข้ามาแล้วจะเป็นยังไงหรือว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับชีวิตอีกปีสองปีสามปีสี่ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่าไอ้วันนั้นอะที่เด็กๆมาเจี๊ยวจ้าวกับเราเนี่ยพี่ผมชื่อนู่นชื่อนี่พี่เป็นไงมันเริ่มมีแบบมีความรู้สึกในใจไหมว่าเฮ้ยน่าแบบสานต่อความฝันน่าสนับสนุนมีไหมมีคิดนิดนึงไหม
ค่ะ คือตอนนั้นซอยังไม่แทบจะไม่รู้เลยว่าเอ่อ เป้าหมายคืออะไรหรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงเพราะว่าซอซอก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้เข้ามาเลยคือซอ
อ่า อืม
อยู่กับทำงานที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังตอนเรียนปริญญาโทต่อที่วิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาด้วยก็ก็เลยไม่ได้แบบว่าห่างหายไปนานพอสมควรแต่พอได้มาอยู่จริงๆแล้วได้มาเรียนรู้ทุกอย่างคือเรา
อืม
ใหม่กับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวหมดเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้ลงไปลงมือทำได้ลงไปสังเกตการพูดคุยแก้ไขปัญหาตามทุกๆอย่างมันก็เลยโอเค ค่อยๆเข้าใจทีละ step แล้วก็ ลงไหมก็ลงนิดนึงเลยเพราะว่าเข้ามาแล้วก็เนี่ยเหตุการณ์เหมือน repeat อีกรอบนึงว่าวันที่เข้ามาจริงๆแล้วทุกคนก็วิ่งวนเวียนกันเข้ามาแล้วก็แบบพูดชื่อตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
เหมือนเดิมเลย concept เดิมวิ่งชื่อแล้วก็แบบพอผ่านไปหนึ่งวันสองวันเจออีก
อ่า
ตกลงพี่จำชื่อผมได้หรือยัง
อ่า <laughs> ชีวิต
ก็ยอมรับตามตรงว่าจำไม่ได้
ชีวิตมีสีสันมากขึ้นขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะก็ก็ยอมรับตรงว่าจำไม่ได้จน
อืมอืม
พอเขาถามรอบที่สองในในช่วงอาทิตย์แรก ๆ ที่มาทำงานก็เดินไปหาโค้ชเลย แล้วก็มีคุยกับพี่ลิมขอรูปเด็กๆหน่อยปริ้นรูปเด็กๆมาพร้อมเขียนชื่อแล้วแปะไว้ข้างผนังแล้วท่องจริงจังเลย
เฮ้ย นี่คุณเหมือนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลยนะเนี่ยของแมนยูไนเต็ดเลยเนี่ยคุณมานั่งทำความเข้าใจกับนักเตะทีละคน
คือ เพราะว่าถ้าซอซอเชื่อว่าถ้าถ้าเรามีใจรักที่จะทำอะไรอะค่ะเราเราต้องทุ่มเทเต็มที่เลย มันไม่ใช่แค่ว่าเลิกงานปุ๊บ
อ่า
bye bye กลับบ้านมันมันมันไม่ใช่
อืมอืม
มันต้องแบบลงไปดูจริง ๆ ลงไปรู้จริง ๆ แล้วคุณพ่อสอนเสมอว่าถ้าเราจะอยากรู้อะไรแล้วเราไม่รู้เราต้องลงไปลงมือทำเอง ไม่งั้นเราก็จะไม่เคยรู้เลยเราก็จะได้ยินแต่กับคนอื่น หรือคำสอนจากคนอื่น เพราะฉะนั้นซอเลยใช้เวลาช่วงแรกๆลงไปเลย แล้วก็โชคมีพี่ลิมที่คอยแบบแนะนำด้วยพี่ลิมก็อยากทำอะไรอยากดูอะไรก็ไปเลย ไปดูไปทำไปนั่งดู
อืม
หรือพูดคุยกับโค้ชหรือคุยกับเด็กๆเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ชื่อทุกคนนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสิ่งแรกเลย เพราะว่าเราจะได้พูดคุยกับเขาได้ถูก เราก็ต้องรู้background
อ่า
เขาด้วย แล้วเราอยู่กับเด็ก ห้าสิบ กว่าคนที่อยู่ใน
อืม
academy เพราะฉะนั้น รายละเอียดทุกๆรายละเอียดอะค่ะซอเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็แต่ก็โชคดีว่าตอนที่เราเป็นนักกีฬาเราก็ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลย เหมือนถูกสอนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นนักกีฬาขี่ม้าแล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรามีใจรักแล้ว แล้วเราตั้งใจจริง เราว่าลงไปด้วย passion ที่แบบอยากจะช่วยเขาจริง ๆ เราจะทำได้หมด
แล้วเป็นยังไงบ้างพอไปอยู่กับเด็กๆ จากอยู่กับม้าแค่ตัวเดียว
ค่ะ
มีแค่เสียงซอกับม้าหนึ่งตัวกลายมาเป็น
ปกติไม่ค่อยมีคนตอบ
ใช่ไหม <laughs> กลายมาเป็นเสียงซอหนึ่งคนกับเด็กๆอีกห้าสิบคน ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากที่ต้องเข้ามาคุมทีมฟุตบอลแบบเนี้ย
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนมากๆเลย ตอนแรก ๆ ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่ามันก็ห่างไกลกับสิ่งที่เราเคยเป็นอยู่ แต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ซอรู้สึกว่าซออยากเข้ามาช่วยตรงนี้ เพราะว่าซอมองไปแล้วอ่ะซอเห็นตัวซอเองย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ที่เราเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝัน แล้วก็มีใจรักที่จะเล่นกีฬาที่เรารักอะค่ะ
อ่า
แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทเต็มที่ฝึกซ้อมทั้งเรียน ทั้งฝึกซ้อมเพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเรามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ วันนี้เราเลยเห็นเด็กๆห้าสิบกว่าคนที่มีความฝันแบบเดียวกับเรา แล้วก็ทำทุกวิถีทางให้เขาประสบความสำเร็จให้ได้ แล้ววันนี้เราคือคนที่ เข้ามาช่วยบอกประสบการณ์ถ่ายทอดประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาให้น้องๆกลุ่มนี้
อืมเราก็คือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคอยดูแลทั้งเรื่องโค้ชคอยคุยกับโค้ชดูแลน้องๆ
ค่ะแล้วก็มีทีมที่หอด้วยที่เราต้องดูเพราะน้องอยู่อยู่หอกับเราหมดก็
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็เปิดดูในไลน์ได้เลยค่ะก็เนี่ยค่ะเด็กๆตั้งแต่หัวถึงจบมีเรื่องให้แบบพิมพ์มาหาได้ตลอดเวลาหรือว่าพร้อมรับสายน้องๆยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือรับสายสตาฟที่หอทุกคนโทรหาซอได้ตลอด
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ทุกทุกอย่างค่ะ
ไปแข่งนี่ก็ต้องไปด้วยตลอด
ก็ไปด้วยตลอดค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบต้องแวะไปทีมนี้บ้างทีนึงหรือถ้าอาทิตย์ไหนชนกันก็ต้องแวะไปดูที่นึงถ้าอยู่ใกล้ๆก็ต้องไปดูอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีหลายคนเขาก็จะมองว่าโอ้โหการเป็นเสียงซอในวันนี้ที่เป็นทั้งนักกีฬาขี่ม้าเป็นทั้งผู้จัดการทีมฟุตบอลก็มันเป็นได้ทั้งหมดเพราะว่าเสียงซอมีต้นทุนที่ดีล้มลงไปก็ไม่เจ็บมีฟูกรองรับมันจริงไหม
คือจริงๆว่าซอถูกสอนมาเสมอว่าให้อยากทำอะไรให้ลองทำแล้วก็ทำเต็มที่ในศักยภาพของตัวเองที่ที่ทำได้ค่ะถ้าในเรื่องของกีฬาขี่ม้าค่ะซอว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตัวซอเองเลยแล้วก็ครอบครัวคืออยู่แค่ข้างหลัง support อย่างเดียวแต่ว่าไม่ว่าทุกการตัดสินใจหรือการวางแผนหรือทุกๆอย่างไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกทุกคนแค่คอยสนับสนุนแล้วก็เพราะฉะนั้นไม่ว่าทุกทางที่ซอเลือกจะถูกหรือจะผิดอยู่ที่ซอแล้วมันแล้วซอก็จะเรียนรู้กับการตัดสินใจในทุกๆครั้งของซอนะคะแล้วก็ซอก็เชื่อเสมอว่าคำว่าประสบการณ์นะคะประสบการณ์แต่ละคนผ่านมาไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ซอว่าประสบการณ์นะคะมันจะวนกลับมาสอนให้เรามีศักยภาพที่ดีขึ้นแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะให้ดีกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเคยเกิดแบบนี้ในอดีตแล้ววันนี้เราจะแก้ไขให้ดีกว่าเดิมเหมือนก่อนที่เราเคยผ่านมา
อืม
กับเรื่องฟุตบอลก็ต้องยอมรับตามตรงว่าซออาจจะไม่ใช่คนที่รู้อะไรเยอะที่สุดหรือว่ามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ซอต้องเรียนรู้แต่ว่าซอไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้แล้วซอก็เชื่อว่าถ้าซอได้รับโอกาสแล้วก็ต้องมีคนเห็นว่าซอสามารถที่จะช่วยหรือพัฒนาได้จริงๆเขาถึงหยิบยื่นโอกาสแบบนี้ให้ซอเพราะฉะนั้นวันนี้ในวันที่ซอมีโอกาสแล้วซอก็จะทำโอกาสตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ทุกๆคนเห็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นซอก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาศักยภาพน้องๆกลุ่มนี้ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ซอบอกไม่ได้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนแต่ซอสัญญาแล้วก็พูดได้เต็มปากว่าซอทำทุกอย่างด้วยใจและใจรักมากๆจริงๆแล้วก็จะทำทุกๆวันให้ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาไปพร้อมๆกับเขาทุกคนและคอยเป็นแค่คนยืนอยู่เบื้องหลังคนหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์ส่วนเล็กๆตัวหนึ่ง ที่ถ้าวันหนึ่งเขาประกอบรูปร่างเสร็จแล้วจะเป็นรูปที่สวยงามมากๆ แค่นั้นเพียงพอแล้วค่ะ
อย่าเอาอะไรมาเป็นอุปสรรคนะคะ โอ้โห เป็นคนที่บุคลากรน้ำดีของวงการกีฬาจริงๆ เป็นกำลังใจให้เสียงซอ แล้วก็ขอบคุณมากๆวันนี้ที่มาแบ่งปันมุมมอง แล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะคะ หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้เห็นผู้จัดการทีมฟุตบอล คุณเสียงซอ พาทีมน้องๆเยาวชนเนี่ยไปเติมเต็มความฝันไปประสบความสำเร็จได้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ